ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกCode ใหม่ล่าสุดของ King Legacy นะครับ หรือว่า King Peace นะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปอย่าลืมกด like กด share กด subscribe ให้ช่อง Bake Gaming ROBLOX ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ โค้ดแรกนะครับ จะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่า Becky Style นะครับ นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ Becky Style นี่นะครับ เฮ้ย ได้ด้วย ผมยังไม่ได้ใส่หรอ ได้ด้วย100,000 เบรีนะครับ แล้วก็โค้ดต่อไป POD นะครับ ประมาณ100,000เบรีเหมือนกันครับ ฮะ ไม่ได้ใส่อีกเหรอ โอเค โค้ดต่อไปนะครับ Dino X แล้วก็ Live นะครับ หรือจะเป็น Dino X Live ครับ ใช่ครับ Dino X Live นะครับ ได้ประมาณ100,000เบรีนะครับ ต่อไปเป็น King Peace Come Back นี่นะครับ นี่ได้ประมาณ100,000เบรีนะครับ ส่วน Red Bird โค้ดต่อไปเป็น Red Bird นะครับ นกแดงครับ ได้ประมาณ 250,000 เบรีนะครับ นี่ 250,000 เบรี ต่อไปเป็น 300 M Visit นะครับ ได้ไหม อ๋อ ผมใส่ไปนั่นผมนับว่าผมน่าจะใส่ไปแล้วนะครับ 300 M Visit นะครับ แล้วก็ 500 K Fave นะครับ 500 K Fave อันนี้ใช้แล้วนะครับ 300 M ผมไม่แน่ใจนะครับ M แล้วก็ Visit หรือจะไม่มี ดู 300 M Visit M Visit อย่างนี้นะครับ ใช่เหมือนกันครับ ใช่ ใช้แล้ว โอเคนะครับ ไปดูโค้ดต่อไปนะครับ โค้ดต่อไปเป็นโค้ดที่มีชื่อว่า gas gas นะครับ ใช่แล้วได้ประมาณ1 gem นะครับ โค้ดต่อไปเป็นโค้ด 2 50,000 likes อุ้ย likes เดี๋ยวนะครับ อ๋อ ใช่ ต้องตัวใหญ่หมดเลย 250 โอเค likes อุ้ย 250อ๋อ ต้องตัวใหญ่หมดเลยท่านผู้ชม K แล้วก็ K Likes นี้เลยนะครับ ใช้แล้วนะครับ ก็น่าจะได้เป็นประมาณ100,000เบลีนะครับ แล้วก็โค้ดต่อไป sorry for shutdown down นี่นะครับ ใช้แล้วนะครับโค้ด โอเค ส่วน โค้ดทั้งหมด โค้ดsorry for shutdown ที่ผมบอกไปได้ประมาณ3เกมนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกด like กด share กด subscribe ให้เช่นเดิมเลยนะ ก็ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย